อยากจะเป็นอภิมหาเศรษฐีดูไบงบไม่เกินสองล้านบาทมีไม่ถึงสามคันอ้าวลุยแบบนี้น้ำจะเข้าไหมครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว แอล เค ครับอยากจะเป็นอภิมหาเศรษฐีดูไบ วันนี้ครับเพื่อนๆสามารถเป็นอภิมหาเศรษฐีได้ในงบไม่เกินสองล้านบาทกับเจ้ารถคันนี้เลย Range Rover Sport วี แปด Supercharged การเป็นอภิมหาเศรษฐีดูไบเนี่ยมันไม่ยากนะเพื่อนๆเพียงเพื่อนๆขับรถเจ้าคันนี้เพื่อนๆก็จะดูเหมือนที่เหมือนรถที่อยู่ในวังอภิมหาเศรษฐีต่างๆได้ใช้รถคันนี้นั่นก็คือเจ้า Land Rover รุ่น Range Rover Sport นะครับคันนี้นะครับมีความพิเศษหลายอย่าง Range Rover Sport คันนี้นะครับมีไม่ถึงสิบคันในประเทศไทยแล้วสีแดงตัวนี้เขาเรียกว่า Rimini Red ซึ่งสีแดงคันนี้มีไม่ถึงสามคันในประเทศเจ้าตัวรถคันนี้ยังมาพร้อมกับขุมพลัง วี แปด สามร้อยเก้าสิบ แรงม้ากับ ห้าร้อยหกสิบ torque นะครับรถคันนี้มีความคลาสสิกและ modern มากๆไม่เชื่อเพื่อนๆลองดูนอกจากความคลาสสิกกับความ modern แล้วเนี่ยยังซ่อนมาด้วยขุมพลังที่มหาศาลบวกกับเทคโนโลยีของรถคันนี้มีให้มามากมายไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่ในยุคนั้นไม่รู้ว่ามีกี่แบรนด์ที่สามารถเลี้ยวตามได้แต่รถคันนี้ฟังก์ชันสามารถเลี้ยวตามได้มีไฟตัดหมอกมีทุกอย่างได้ครบฟังก์ชันนะครับเหมาะสำหรับการลุยป่าลุยน้ำหรือว่าเพื่อนๆจะแบกจักรยานแบกเจ็ตสกีหรือจะกางเต็นท์รถคันนี้นะครับเพื่อนๆแค่ซื้อน็อตโมดูลมาต่อแค่นิดเดียวรถคันนี้ก็สามารถพาเพื่อนๆไปในที่ที่เพื่อนๆมีไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆได้เลยผมขอย้อนกลับไปตรงที่ว่าทำไมตรงนี้เขียนว่า Range Rover และตรงนี้เขียนว่า Land Rover นะครับ Land Rover ตรงนี้นะครับมีความหมายว่ารถคันนี้เป็นสายลุย Range Rover ตรงนี้มันบอกเพื่อนๆว่าเจ้ารถคันนี้เป็นรถที่หรูบวกกับมีความสบายอ่ารถคันนี้ก็มีความ high class นะครับในยุคนั้นนะครับผ่านมาประมาณเกือบจะ ยี่สิบ ปีได้นะครับแต่รถคันนี้ยังมีความคลาสสิก modern และมีความดูดีในตัวเพื่อนๆว่าอย่างนั้นไหมครับโอเคมากไปกว่านั้นแล้วเนี่ยรถคันนี้มีออปชันมากมายเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังถึงออปชันต่างๆเริ่มได้เลยครับออปชันแรกนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับตัวฉีดไฟหน้านะครับเขาเรียกว่ารถคันนี้เป็นรถอังกฤษใช่ไหมครับมันจำเป็นต้องกวาดพวกหิมะนะครับหรือว่าฝุ่นโคลนเวลาเพื่อนๆไปลุยเรามาดูด้านข้างกันดีกว่าอ่าด้านข้างตัวรถเนี่ยผมเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับผมยืนอยู่ข้างๆตัวรถเนี่ยและโช้คเนี่ยปรับอยู่ที่กลางๆนะมันมีสามโหมดคือสูงกลางและก็ต่ำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนผมยังมองไม่เห็นหลังคานะครับหมายความว่ารถคันนี้มีความสูงมากพร้อมลุยน้ำแน่นอนลุยน้ำลุยป่าลุยเขาแน่นอนดูนะครับลุยยังไงเพื่อนๆเห็นเส้นตรงนี้ไหมครับตรงนี้นะครับเราสามารถลุยน้ำได้ถึงขนาดเส้นนี้เลยนะครับนี่ลุยน้ำได้ขนาดเส้นนี้เลยนะครับประมาณเอวของเพื่อนๆเลย นะถ้าสูงเท่าผมนะแล้วอ้าวลุยแบบนี้น้ำจะเข้าไหมครับน้ำไม่เข้าครับเพราะรถคันนี้นะครับมีระบบกันซีลไม่ให้น้ำเข้าสองชั้นนะครับบวกกับว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ย ตัวถังรถไม่ใช่เหล็กแต่ตัวถังรถเป็นอลูมิเนียมหมายความว่าเพื่อนๆไปลุยน้ำหรือไปลุยอะไรแล้วรถคันนี้ไม่เกิดสนิมอย่างแน่นอนสำหรับเจ้าเทคโนโลยีในปีนั้นจะมีใครเทียบกับเจ้ารถคันนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นระบบโช้คถุงลมเอ่ยไม่ว่าจะเป็น driving mode ที่มีมาให้ถึงห้าโหมดลุยน้ำได้ลุยเขาได้ส่วนต่อมาเนี่ยผมให้ดูถึงกาบบันไดข้างเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตัวกาบบันไดข้างเนี่ย เจ็ดหมื่น นะครับแต่รถคันนี้มีมาให้แล้วประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ครับเวลาเพื่อนๆขึ้นลงรถเนี่ยมันจะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราขึ้นเนี่ยแล้วเราลงเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเลอะกางเกงสวยๆของท่านใช่ไหมครับแต่รถคันนี้เนี่ยมีส่วนที่กันไม่ให้เลอะกางเกงของท่านปลายขาของท่านนี่แหละ gentleman car ของจริงโอเคเรามาดูส่วนด้านท้ายของเจ้ารถ Range Rover คันนี้กันนะครับเพื่อนๆเห็นตัวเสาด้านท้ายนี้ไหมครับนี่คือเอกลักษณ์ที่อยู่มานานมากแล้วนะครับห้าสิบปีได้แล้วนะครับสำหรับเจ้า Range Rover นะครับที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนขนาดนี้มีความใหญ่โตไปไหนมาไหนได้เป็นรถแบบเขาเรียกว่า sport tourer นั่งได้ห้าที่นั่งนะครับสิ่งสำคัญคือรถคันนี้เปิดฝาท้ายได้สองแบบแบบที่หนึ่งเรากดตรงนี้นะครับ เปิดแบบนี้ ถือของมาเราก็วางแบบนี้ได้เลยแบบง่ายๆส่วนแบบที่สองเพื่อนๆเอามือกดตรงปุ่มตรงนี้นะครับใต้แบตคำว่า Sport Supercharge ตรงนี้ แล้วเอามือจับตรงนี้นะครับ เราจะเปิดแบบเป็น SUV ทั่วไปแต่เท่ๆ cool ๆเปิดได้สองแบบและดูที่วางสัมภาระโคตรเยอะตอกย้ำความเป็น Range Rover มีความพรีเมียมและ High Class ด้วยแบตโลโก้คำว่า Range Rover บวกแบตคำว่า Sport Supercharge ตรงนี้นะครับแล้วตัวด้านท้ายรถที่ผมบอกไปนะครับตรงนี้ไม่ใช่รอยแตกหรือว่าเป็นรอยร้าวอะไรนะครับตรงนี้นะครับมีไว้เพื่อลากจูงเจ็ตสกีของเพื่อนๆหรือจะเอาแขวนจักรยานเพียงแค่เพื่อนๆใส่น็อตโมดูลนิดเดียวแกะตรงนี้ออกมาลากได้เลยลุยได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทุกคนครับตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านในของเจ้า Range Rover นะครับที่ผมบอกว่ามันหรูแล้วมัน High Technology ตั้งแต่ในปีนั้นได้ยังไงมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยขึ้นมาเนี่ยเราจะได้นั่งเบาะเจ้าตัวเบาะอันเนี้ยเขาเรียกว่า Commander Seat นะครับเบาะอันเนี้ยเนี่ยมันจะเหมือนมีเขาเรียกว่าที่พักแขนแบบนี้ให้เพื่อนๆขับแบบนี้มีมุมมองที่เขาเรียกว่ากว้างขวางกว้างไกลนะครับบวกกับว่าเพื่อนๆไม่ต้องกลัวมุมอับสายตาไม่ว่าจะเป็นกระจกที่ตัดแสงอัตโนมัติกระจกมองข้างหรือว่าการวางแขนของเพื่อนๆสามารถวางแขนขับแบบนี้แล้วรู้สึกเหมือนนั่งโซฟาสบายๆตัวหนึ่งนอกจากสิ่งนี้แล้วเนี่ยพวงมาลัยของเขาอ่ะยังเป็น multifunction ในยุคสมัยนั้นมันจะมีรถอะไรที่ให้ Voice Recognition กับพ่วงมาด้วยกับ Cruise Control นอกจากพวงมาลัย Multi Function แล้วเนี่ย แตรของเขายังมีเอกลักษณ์เพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องกดแตรตรงกลางนะ ผมว่ามันจะมีเส้น สอง เส้นนะครับที่อยู่ตรงพวงมาลัยนะครับ เพื่อนๆกดแตรก็จะออกมาเสียงแบบน่ารักน่ารักนิดนึงนะครับ ดูดีมากๆ รถคันนี้ยังมีระบบไฟหน้าอัตโนมัตินะครับที่สามารถเปิดปิดอัตโนมัติ ปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ มีให้เพื่อนๆ ครบทุกอย่างนะครับ บวกกับเกียร์ ระบบเกียร์หก speed นะครับ แล้วมีระบบโช้คเป็นโช้คถุงลมที่ผมบอกไปว่าปรับได้ สาม ระดับ สูงกลางต่ำเพื่อนๆ สามารถลุยได้ทุกสถานการณ์ จะหรูก็ปรับให้ต่ำหน่อยเพื่อความเท่ จะลุยก็ปรับให้สูงหน่อยเพื่อความลุยนะครับ แล้วมีโหมดให้เลือกด้วยกัน ห้า โหมด ไม่ว่าจะขับถนนเรียบขับ gravel นะครับถนนลื่น หรือว่าจะขับถนนร็อกที่เป็นหิน หรือขับถนนทราย เพื่อนๆจะลุยแบบไหนอะคันนี้พาเพื่อนๆไปได้หมดอะระบบแอร์เป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลมีหน้าจอมาให้ มีระบบบลูทูธมาให้ เออ และที่สำคัญเลยนะ เจ้ารถคันนี้มีระบบเครื่องเสียง Harman Kardon Logic เจ็ด คิดว่าในปี สองพันหก มีใครให้ Harman Kardon Logic เจ็ด บ้างครับ คอมเมนต์มาหน่อย ถ้าไม่ใช่เจ้ารถคันนี้ มากไปจากสิ่งที่ผมบอก ยังมีสลูปที่เพื่อนๆเห็นนั้นน่ะเป็นสลูปแต่ไม่ใช่เป็นสลูป fix เหมือนเจ้า Evoque ในสมัยนี้นะ แต่สามารถ เปิดได้ด้วยอะ อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆ ก็ประมาณนี้ครับ แค่นี้ก็สมกับราคาที่ออกห้างมา สิบ ล้านแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ ตัวเบาะที่เป็น Commander Seat แล้วเนี่ย ตัวเบาะสามารถปรับ Memory Seat ได้ สาม ตำแหน่ง ไม่ว่าเพื่อนๆจะให้คุณพ่อคุณแม่ขับ หรือให้แฟนขับ ก็สามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ซึ่งยุคสมัยนี้คงเป็นเรื่องธรรมดา แต่วันนั้นน่ะมีแบรนด์ไหนอะที่ทำแบบนี้ได้ ผมได้มานั่งตรงส่วนท้ายรถแล้วนะครับ หรือด้านหลังรถนะครับ ต้องบอกว่าผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก พื้นที่ headroom ก็โอเคนะครับ ยังเหลือ ส่วน legroom ก็ยังเหลือนะครับ legroom ก็ยังเหลือ แม่ด้านหน้าเนี่ยเพลิดเพลินกับ infotainment แล้วอ่ะมันยังไม่พอใช่ไหมด้านหลังเนี่ยเขายังมีระบบจอมาให้อีกนะครับ บวกกับว่าถ้าเพื่อนๆกดอยู่ตรงที่รถกระจกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดจากตรงนี้ได้เลย นี่แหละครับ ความ private luxury ของจริง แอร์ด้านหลังก็มีนะ ไม่ต้องกลัวร้อน โอเค ห้าที่นั่งนั่งสบายจริงๆ ลองดู เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆชาว แอล เค ชื่นชอบเจ้า Range Rover เหมือนผมไหมครับ และขอกระซิบเพื่อนๆหน่อยนะ ว่ารถคันนี้มีมาไม่บ่อยอยู่ไม่นานแน่นอน และเดี๋ยวเจอกันใหม่ See you.